สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับวันสำคัญและกิจกรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ พุทธศาสนิกชนได้ถือวันสำคัญเหล่านี้เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย โดยพร้อมใจกันไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เพื่อเป็นการบูชาและนำหลักธรรมที่เกิดขึ้นในวันสำคัญนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ วันมาฆบูชา วันมาฆบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นหัวใจของศาสนาพุทธ คือการละเว้นความชั่ว ทำแต่ความดี ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ วันมาฆบูชานี้ถือว่าเป็นวันของพระธรรม เพราะพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นหัวใจคำสอนของพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชาเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นสี่ประการ ประการแรก พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ มาประชุมโดยมิได้นัดหมาย ประการที่สอง พระสงฆ์ทุกองค์เป็นพระอรหันต์ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น ประการที่สาม พระสงฆ์ทุกองค์เป็นพระอรหันต์ ประการที่สี่ วันนั้นเป็นวันมาฆฤกษ์เพ็ญเดือนสาม การปฏิบัติตนในวันนี้ พุทธศาสนิกชนควรไปทำบุญตักบาตร รักษาศีล ฟังธรรม และเวียนเทียนที่วัด